สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้สรัญญายืนอยู่บนสะพานนะคะ สะพาน Bergnäsbron เนาะ ก็ไลฟ์สดไปแล้วนะคะ สิบกว่านาทีเนาะ ขณะนี้ก็มา ถ่ายวิดีโอให้ชมนะคะ เผื่อท่านใดไม่อยากจะ เอ่อ ไม่ทันไลฟ์นะคะ ก็สะพานนี้ก็จะประมาณสัก เกือบหนึ่งกิโลเมตรนะคะ อากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ อากาศ เดี๋ยว เดี๋ยวสรัญญาเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ลืม <laughs> ก็จะถ่ายประมาณ ไม่นานนะคะ พอได้มีเนาะ มันไม่ใช่อันเดียวกันนะคะ โอ้เย็นเย็นเย็นนะคะ ลมเย็นมากๆ แต่อากาศ ลบประมาณสององศานะคะ แต่ว่าถ้าอยู่บนสะพานนี้ก็คงจะ เยอะหน่อยเนาะ นี่นะคะ ท่านใดถ้าอยาก ที่เดินกับสรัญญาก็ มีไลฟ์สดนะคะสิบห้านาทีเนาะ สิบห้านาทีนะคะ แต่อันนี้ก็ เป็นวิดีโอคลิปสั้นๆนะคะ ก็ฝากกด love กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ